พี่เจนนี่เป็นไงบ้างคะกลับมารับงานอีกครั้งหลังจากเรียนไป
ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ อือหือ
สื่อสนใจเยอะมาก
ให้ความสนใจมากเลยวันนี้
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าชีวิตไม่ได้มีคนเดียวแล้วค่ะ ก็มีอีกคนที่รู้สึกว่าคอยมาดูแลกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหลังจากนี้จะมีผลงานในวงการยังไงต่อไป
ก็ดาวเกี้ยวเดือนกำลังจะ on air นะคะ แล้วก็เสน่หาสัญญาแค้นก็กำลังถ่ายทำอยู่ค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็ถ่ายทำไปเรื่อยๆ
แล้ว
ใช่ค่ะ ก็ถ่ายทำมาเรื่อย
จะ วงจรวันที่29นี้
ๆใช่ค่ะ ก็ดีค่ะ แต่ก็ยังมีอีก 4-5 คิวที่กำลังจะถ่ายค่ะ
ยัง
รับค่ะ ยังทำงานเหมือนเดิม ค่ะ
หลายคนจะวิตกว่าจะหยุดเลยหรือเปล่า
กลัวว่าเจนนี่จะเลิก
ยังค่ะยังค่ะเจนนี่ยังทำงานเหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าละครเสือสิงห์กระทิงและหงส์ก็ยังรับเหมือนเดิมใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมค่ะ
ยังไม่ได้มีผู้ใหญ่มาบอก
ชีวิตมีอะไรเปลี่ยนไปไหมครับพี่หลังจากแบบ
ก็ชีวิตที่เปลี่ยนไปก็มีอีกคนเข้ามาในชีวิตที่คอยมาดูแลเจนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเจนนี่ก็ได้ดูแลพี่เขาด้วยค่ะ
ดูมีความสุขมากแบบออกงานออกอะไร
มีภาพสวีท
มีภาพมาให้ดู
บ่อย
ก็มีบ้างอะค่ะ <laughs> ค่ะ
เรียกว่าสวีทกว่าเดิมไหมจ๊ะหลังจาก
ก็ปกติปกติอะค่ะ
แต่งงานแล้ว
อือหือ
เรียกว่าเติมเต็มขึ้นกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
แฟนคลับถามหาไอจีพี่เจนนี่ว่าพี่
เมื่อไหร่จะกลับม
ก็
เจนนี่จะเปิดไอจีเมื่อไหร่ยัง
า
คุยในไอจีพี่เอ๋ก่อนละกันเนอะ
ไง
ๆยังไงฮะที่เราตัดสินใจลบไปเพราะอะไร
ค่ะ ก็ไม่อยากให้เป็นปัญหาค่ะ เพื่อความสบายใจของเจนนี่ด้วยก็เดี๋ยวคุยกันก็ได้ เดี๋ยวเจอตามงานอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ตัดสินใจเองค่ะ
เจนนี่เองได้อ่านไอจีพี่เอ๋ไหมที่มีแฟนคลับมาให้กำลังใจมาถามหาเจนนี่ตลอด
ก็ได้มีบ้างก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้ความสนใจก็ณขณะนี้ก็โอเคแล้วอะค่ะ
ลงตัวอย่างครับชีวิตคู่
ก็ดีขึ้นละค่ะ
ดูเราเองยังดูกังวลใจอะไรอย่างเงี้ยดูหน้าแบบ
<laughs> ประหม่าตื่นเต้นค่ะอือฮะ
แล้วทีนี้จะมีทริปสวีทอะไรไหม
อะไรนะคะ
มีทริปสวีทอะไรอย่างเงี้ย
ยังค่ะทำงานก่อน
อย่างวันนี้มีการมาดูแลเยอะ
เนอะ ก็เนี่ยค่ะ นะ
พี่เอเป็นห่วงหรือว่ายังไงครับ
ก็ไม่ค่ะ งานของเจ้าของงานค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ